มีด Emerson Com เจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวมีดกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาแรงในช่วงหลังๆนี้เลยนะครับ ก็คือมีดแบรนด์ Emerson รุ่น Com เจ็ด นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมีวางขายได้ไม่นานมากนะครับ เพิ่งจะไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่ผมเคยรีวิวมีด Emerson ไปนะครับ ผมมีจริงๆผมเคยมีอยู่หลายเล่มนะครับ แล้วก็ขายไปหลายเล่มนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ก่อนหน้านั้นเหลืออยู่แค่ตัวตัวนี้ครับเป็น Houseman นะครับ ก็คือเป็น Mini ซี คิว ซี แปด นะครับ เพราะว่าผมชอบ ซี คิว ซี แปด เหลืออยู่เล่มเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาอีกนะครับ เพราะว่าผมใช้ Emerson มาตั้งแต่ ซี คิว ซี เจ็ด นะครับ อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ค่อยประทับใจตัวของเหล็ก หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าผมอย่างที่เรียนว่าผมเป็นคนที่เหงื่อ น่าจะเหงื่อเค็ม แล้วก็มีดที่พกส่วนใหญ่ขึ้นสนิมบ่อยนะครับ เคยใช้แล้วก็มีคราบสนิมต้องคอยเช็ดนะครับ ก็เลยเลี่ยงๆไปนะครับ แต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยผมก็มาใช้มีดที่เป็น Magnacut ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้ง Spartan Blade นะครับ ยังตัว Grand Mouse นะครับ เนี่ย Grand Mouse นะครับ เป็น Magnacut นะครับ แล้วก็ Spartan Blade เนี่ยมี สามเล่มเลย เป็น Magnacut เหมือนกันหมดนะฮะ Spartan Blade นะครับ รู้สึกว่ามันเหมาะกับผมมากๆ ก็คือแทบไม่ต้องไปเช็ดอะไรมันเท่าไหร่ครับ มันไม่เคยมีสนิมโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ เราพกพกไปเนี่ย วันไหนว่างๆก็ค่อยเช็ดนะครับ ไม่ต้องมานั่งเช็ดทุกวันนะครับ ปรากฏว่า Emerson มันออกรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Com เจ็ด มันเอาโมเดล ซี คิว ซี เจ็ด ซี คิว ซี เจ็ด นะครับ ก็คือด้ามประมาณนี้ แต่ว่าเขาจะเว้าน้อยกว่านี้นะครับ มันจะแฟลตมากกว่านี้ ไซส์เท่ากันนะครับ มาผสมกับตัวใบมีดของ Mini Commander อ่า Mini Commander ถูกแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยก็เป็นรุ่นยอดนิยมทั้งคู่นะครับ พอมันมาผสมกันแล้วเขาใช้เหล็ก Magnacut เนี่ย มันก็เลยน่าสนใจนะครับ เพราะว่า Emerson เนี่ยมักจะใช้ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม แทบทุกรุ่นนะครับ มีรุ่น ซี คิว ซี เจ็ด หลังๆ อาจจะมี เอส สามห้า วี เอ็น ก็เป็นเหล็กที่ดีขึ้นมานะครับ เข้ามาบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นตัวท็อปเท่าไหร่นะครับ ในในปัจจุบันมันมี Magnacut ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ปรากฏว่าพอทำออกมาตัวนี้เนี่ย ในเว็บไซต์เนี่ยผมก็เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ยังเห็นว่ายังมี จำหน่ายอยู่ยังไม่หมดก็เลย ได้โอกาสสั่งมาสักเล่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจน่าจะหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ก็เป็นมีดที่ผมก็เอามาพกได้ พกใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่มันมีเวฟตรงนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์หลากหลายนะครับ เราหยิบขึ้นมามันก็เปิดได้ทันที step เดียวนะครับ เวลาที่ เรา มือ ไม่ว่างเท่าไหร่นะครับ เราหยิบขึ้นมามือข้างหนึ่งเราต้องการที่จะตัด ฉีกอะไรทันทีเนี่ย เราก็เปิดปุ๊บทีเดียว step เดียวแล้วก็มากรีดได้เลย แล้วก็ ตัวที่มันทำ คมสิ่วด้านเดียวเนี่ยก็เป็นคมที่จะหวานมาก ซึ่งผมก็ชอบนะครับ อันนี้เป็นรอยใช้งานนะ ผมยังไม่ได้เช็ดก่อนทำรีวิวเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัด กล่องพัสดุนะครับ เปิดกล่องตัดซองกระดาษนะครับ ก็ Magnacut เนี่ยก็เป็นมีดที่รักษาคมได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็กันสนิม ดีมากๆนะครับ ส่วนประวัติ ของมีด Emerson เนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็ไปฟังกันได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงตัวประวัตินะครับ มาถึงตัวรายละเอียดของมีดเล่มนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมซื้อ สั่งคลิป deep มา แต่มันก็ไม่ได้ deep มากนะ มันก็ยังมีโผล่มาอยู่ แต่ว่าไม่เยอะ น้อยลงนะครับ มาจากทาง Lynch นะครับ ผมมักจะเป็นลูกค้าประจำ มีมีดตัวไหนที่ผมคิดว่าจะพกเนี่ย ผมก็จะสั่ง deep คลิปของเขามานะครับ ก็แล้วแต่บางบางคนก็อาจจะมองไม่สวย แต่ว่าผมคิดว่าผมชอบมันสวยดีนะครับ มันจะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเวลาที่เราเหน็บ นะครับ มันก็จะดู เป็นแท่งๆนะครับ ดู ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ไม่ไม่ดูว่าเจาะจงเป็นมีดนะครับ ถ้าเทียบกับตัวคลิปเดิมเนี่ย มัน ตรงนี้มันจะโผล่มาเยอะกว่า มันจะดูชัดว่าเป็นมีดนะครับ สำหรับตัว มิติของมีดนะครับ ตัว Com-Seven ตัวนี้นะครับ ก็ความยาวเมื่อเราพับเนี่ยมันจะเท่ากับตัว ซี คิว ซี เจ็ด เลย ซึ่งเป็นมีดยอดนิยม ยอดขายอันดับหนึ่งของแบรนด์อยู่แล้วนะครับ ก็ความยาวนะครับก็จะอยู่ประมาณนะครับเมื่อพับเนี่ยประมาณสัก สิบสอง เซน นะครับ ก็ ไซส์ก็ถือว่าใกล้ๆเคียงกับตัว นี่ครับ Strider เอส เอ็น จี นะครับ Strider จะประมาณสัก สิบเอ็ดจุดเก้า ประมาณนี้ฮะ ใกล้ๆกันนะครับ เมื่อกางใบมีดนะครับ ความยาวรวมนะครับก็ ยี่สิบจุดสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีด ไซส์ที่กำลังดีนะครับ ยี่สิบจุดสาม เซนนะครับ ความยาวของตัวใบมีดตรงนี้นะครับ ก็ ประมาณสัก สิบสอง เซนนะครับ ก็ใกล้เคียงกันกับตัวมีด Strider เอส เอ็น จี นะครับ บางคนเนี่ยก็ถ้าไม่เคยจับ Strider ก็คิดว่า Strider มันน่าจะใหญ่กว่า แต่จริงๆเนี่ย มันคือขนาดใกล้เคียงกับตัว ซี คิว ซี เจ็ด หรือว่าตัวนี้เลยนะครับ เป็น Com-Seven นะครับ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ก็คือแทบจะเท่ากันนะครับ ในขณะที่ตัวน้ำหนักนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ด ออนซ์นะครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมซื้อทำให้ผมซื้อก็คือตัวเหล็ก Magnacut นะครับ มีด Emerson เนี่ยเป็นมีดที่ จี สิบ เนี่ยจะสากมากนะครับเป็นมันดูเหมือนงานแบบดิบๆ แต่จริงๆเนี่ยมันดิบโดยที่เขาตั้งใจนะครับ ก็คือเป็น จี สิบ เกรดแบบเหนียวสากสากมือมากๆนะครับ ถ้าถ้ารูดกางเกงยีนเนี่ยมันจะเป็นขุยเลยนะครับ ติดขึ้นมาบางทีนะฮะกางเกงยีนจะเละเลยนะครับ ถ้าเราพกต่อเนื่องยาวนานนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปขัดบางบางท่านเนี่ยเขาจะเอากระดาษทรายมาขัด ให้มันลื่นขึ้นนะครับ ตัวล็อกเนี่ยก็เป็น liner lock นะครับ เป็น frame ไทเทเนียม liner ไทเทเนียมนะครับทำได้ดีนะครับ เพราะว่าผมชอบตรงนี้ก็คือเขาทำเหมือน ซี คิว ซี เจ็ด นะครับ ก็คือมันมีช่องให้เราดัน liner ลงมาได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อที่แตกต่างจาก ซี คิว ซี เจ็ด นะครับก็คือเขาทำให้ในส่วนของตรงนี้ครับมันเว้ามากกว่า ซี คิว ซี เจ็ด นะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ย ซี คิว ซี เจ็ด ตรงนี้มันจะ flat มันจะหนา ตัวนี้มันจะเว้ามากกว่านะครับทำให้มันจับเข้ามือได้มากกว่านะครับ แล้วก็รูปทรงมันก็สวยนะครับ เป็น recurve นะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของ Emerson นะครับ คือเป็น stone wash นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเจียเป็นซาตินนะครับ เห็นเป็นรอยเจียนะครับ แล้วก็เจียคมฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่าเออเป็นชื่อนะครับเออเป็นเลขเลข number นะครับ ได้ผมได้เลข สามร้อย นะครับ แล้วก็เป็นเหล็ก Magnacut นะครับ แล้วก็เป็น wave ที่ขึ้นชื่อนะครับของ Emerson ตัวนี้ perfect มากๆนะครับ ผมเคยได้มีด Emerson มาหลายเล่มเนี่ย ทั้งเอ่อหนึ่งเอ่อ ซี คิว ซี สิบห้า มินินะครับ mini Roast House นะฮะ ซี คิว ซี เจ็ด ซี คิว ซี แปด นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยงานไม่ค่อยบางบางทีก็ไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะครับ ล็อกล็อกไม่ค่อยดีนะครับ ล็อก stick นะครับ บางทีก็ตัวใบมีดเนี่ยไม่ได้ center นะครับ แต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี้ยมันเนี้ยบมากๆนะครับ ใบมีด center พอดีเป๊ะเลยนะครับ ทุกอย่าง perfect หมดเลยนะครับ ล็อกไม่ stick ด้วย แล้วก็กินไปประมาณตรงกลางพอดี แต่ว่ามันล็อกไม่ stick นะครับ แน่นหนาไม่มีblade play นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขามีการปรับ คิว ซี ให้มันคุณภาพดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าตัวที่ผมได้มามันมันคุณภาพดีนะครับ อันนี้ก็กล่องก็มีการ เปลี่ยนลวดลายมาเล็กน้อยจากในอดีตนะครับในอดีตก็จะเป็นกล่องดำๆอย่างเดี๋ยวนี้จะมีลวดลายนิดหนึ่งนะครับข้างในก็ ไม่ได้ให้สติ๊กเกอร์มานะครับแต่ว่า อันนี้เป็นตัวคลิปเดิมนะครับที่ให้มานะครับ สิ่งที่น่าสนใจอันนะฮะก็คือที่เขาให้มาเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งนะครับมีสติ๊กเกอร์ มีสติ๊กเกอร์มานะครับขอประทานโทษแต่ว่า มีสติ๊กเกอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ ให้มาก็คือตัวนี้นะครับ เปิดมาแล้วตกใจเลยครับมีธงชาติจีนนะครับ Proudly not made in China ก็คือภูมิใจที่ไม่ได้ผลิตในประเทศจีน นะครับโอ้โหมัน เป็นชาตินิยมสุดๆเลยนะครับจริงๆผมไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมีดจีนนะครับผมชอบหลายๆแบรนด์ด้วยซ้ำก็ยังมี มีโครงการนะครับว่าจะหาเข้ามาหลายๆแบรนด์นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับ ก็กลายเป็นว่ามันก็มีประเด็นตรงนี้มานะครับ โผล่มาด้วยเป็นสติ๊กเกอร์มาให้เลยนะครับ ก็มันอาจจะเป็นจุดขายอันหนึ่งนะครับเพราะว่ามีดแบรนด์อเมริกามันราคามันสูงกว่าจีน ทั้งที่จริงๆแล้ววัตถุดิบวัสดุในการผลิต คุณภาพเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกันแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นอเมริกันมันก็ยังมี กลุ่มลูกค้าที่ มองว่ามันมี value มากกว่าอยู่ดีนะครับ แล้วก็มันก็ขายต่อได้ง่ายกว่านะครับกว่ามีดจีนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวเอาไว้นะครับเป็นมีดที่น่าสนใจนะครับผมมองว่า คุ้มค่าเลยนะครับตัวนี้ผมรับมาประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณสักสามร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ราคาค่อนข้างสูงของ Emerson แต่ว่า ก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปแล้วก็ด้วยวัสดุที่เป็น Magnacut เนี่ยผมว่ามันคุ้มนะครับ ได้ Magnacut ในรูปแบบของ Emerson นะครับซึ่งมัน perfect มากๆก็ในอนาคตก็คาดว่า Emerson Emerson น่าจะเริ่ม ผลิตมีด โดยใช้เหล็ก Magnacut มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เห็นมีโผล่มาหลายๆรุ่นแล้วนะครับ เป็นการเพิ่ม value ค่อยๆปรับนะครับผมเข้าใจว่าเขาน่าจะค่อยๆเริ่มปรับแบรนด์ ให้พรีเมียมมากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มราคานะครับ ก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับฝากเอาไว้เป็น ตัวเลือกนะครับเป็นมีด อี ดี ซี พอมันเป็น Magnacut มันจะทนทานมากกว่าเดิมคุ้มค่ามากกว่าเดิมนะครับแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับก็ จบประมาณนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ